สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากลาประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ เซ็ต Index ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามทิศทางตลาดกับตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชีย บนความคาดหวังว่าความคืบหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐกลางสัปดาห์นี้ทั้งนี้นายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐมีกำหนดแถลงรายละเอียดลงทุนครั้งใหญ่ สาม ล้านล้านดอลลาร์ในวันพุธ โดยเม็ดเงินที่ค่อนข้างใหญ่จึงต้องติดตามว่านโยบายที่เคยกล่าวไว้อย่างการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลจะนำมาใช้เพื่อการลงทุนครั้งนี้หรือไม่ อย่างไรก็ตามดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สปรับตัวลงกว่า หนึ่งร้อย จุดในช่วงเช้านี้ ขณะที่นักลงทุนจับตาประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งจะเปิดเผยการลงทุนดังกล่าว ด้านราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงลงเกือบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังมีรายงานว่าเรือ Ever Given ซึ่งเป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ เริ่มกลับมาลอยลำได้อีกครั้งแล้ว หลังจากที่เกยตื้นจนขีดขวางเส้นทางสัญจรในคลองสุเอซ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง จุด เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเก้าห้า จุด หรือ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท สำหรับรายการของร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนหรือบ้านปูที่ขยับขึ้นมาบนปัจจัยหนุนภาครัฐโดยคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติกำหนดเป้าหมายใหม่ในการผลักดันยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยซึ่งข่าวดังกล่าวก็หนุนให้ก่อนหน้านี้หุ้น อี เอ จี พี เอส ซี ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักเช่นกันค่ะด้านบริษัทหลักทรัพย์ คิงฟอร์ด แนะนำ Trading Buy ราคาเป้าหมาย สิบสอง บาทต่อหุ้น คาดว่าแนวโน้มไตรมาสที่หนึ่งปี หกสี่ ผลการดำเนินงานจะพลิกเป็นกำไรเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าและปีก่อนหน้า ยังได้รับปัจจัยหนุนจากราคาถ่านหินและราคาก๊าซที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นผิดปกติ โดยราคาถ่านหินเฉลี่ยอ้างอิง เอ็น อี เอ็กซ์ ในไตรมาสที่หนึ่งปี หกสี่ อยู่ที่ แปดสิบห้า เหรียญต่อตัน รวมถึงปริมาณขายก๊าซที่เพิ่มขึ้นจากแหล่งก๊าซบาร์เนตตั้งแต่ตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ปี หกสาม ส่วนธุรกิจโรงไฟฟ้าจะเข้าช่วงฤดูกาลตั้งแต่ปลายไตรมาสและไม่ได้รับแรงกดดันจากเงินบาทที่แข็งค่าเหมือนในไตรมาสที่สี่ปี หกสาม เบื้องต้นยังคงประมาณการปี หกสี่ พลิกเป็นกำไรสุทธิ สองจุดสี่ พันล้านบาท แนวโน้มราคาถ่านหินและราคาของราคาก๊าซโดยเฉลี่ยทั้งปีสูงขึ้นจากปีก่อนตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประกอบกับธุรกิจไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าหงสาและกลับมาเริ่มเดินเครื่องครบ สาม ยูนิต รวมถึงรับรู้กำลังการผลิตใหม่เพิ่มขึ้นจากโครงการ เอส แอล จี สาม เก้าหก ที่ จะ ซี โอ ดี ภายในไตรมาสที่หนึ่งปีหกสี่แนะนำซื้อเก็งกำไรปรับราคาเหมาะสมในปีหกสี่เป็นสิบสองบาทจากเดิม แปดจุดแปดศูนย์ บาทโดยราคาหุ้นปัจจุบันก็ได้สะท้อนถึงการปรับตัวของราคาถ่านหินและราคาก๊าซตามฤดูกาลไปมากแล้วซึ่งตรงนี้ต้องติดตามต่อจากนี้ไปว่าจะยืนได้ในระดับที่สูงขึ้นหรือไม่หรือนอกจากนี้จะมีกลยุทธ์การเติบโตแบบ Greener Smarter ฐานการลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานสะอาดแม้ว่าจะมีมุมมองเป็นบวกต่อแนวทางดังกล่าวแต่เชื่อว่ายังคงต้องใช้เวลาปรับตัวอีกระยะหนึ่งในการสร้างรากฐานกำไรขึ้นมาด้วยการเสริมธุรกิจเดิมส่วนตารางการประกาศจ่ายปันผลในครึ่งปีหลังปีหกสามของบริษัทนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้นคิดเป็น Dividend Yield ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ และจะจ่ายเงินปันผลในวันที่ สามสิบ เมษายน หกสี่ ปิดการซื้อขายภาคเช้าราคาหุ้น BANPU อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท หรือ สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท และนี่ก็คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เรานำฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเรา HOONINSIDE ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ